หาทางทำลายอ้วนเสี้ยวได้เลย ท่านคือผู้ที่ฟ้าส่งมาช่วยข้า โจโฉกล่าวอย่างตื้นตัน เขาฮิวไม่พูดพร่ำทำเพลง เขากระซิบบอกความลับที่สำคัญที่สุดของกองทัพอ้วนเสี้ยว ที่ตั้งของคลังเสบียงหลักที่อัวเจ๋า ที่นั่นเก็บเสบียงมหาศาลสำหรับทัพนับแสนมีเพียงขุนพลเล็กๆ อย่างชุนยวีฉังและทหารอีก 8,000 นายดูแลอยู่ และการป้องกันก็เบาบางนัก อัวเจ๋าคือคอหอยของอ้วนเสี้ยว ข้อมูลจากเขาฮิวส่องสว่างดุจดวงไฟในความมืดมิด โจโฉรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย แม้ที่ปรึกษาบางคนจะทัดทาน กลัวจะเป็นอุบาย แต่โจโฉตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเขาสั่งให้รวบรวม ทหารม้าฝีมือดีที่สุดเพียง 5,000 นาย โจโฉสวมเกราะและนำทัพด้วยตนเอง พวกเขาปลอมตัวเป็นทหารของอ้วนเสี้ยวถือธงและสัญญาณของศัตรูเคลื่อนทัพฝ่าความมืดของค่ำคืนอย่างเงียบกริบ ทหารม้าของเขาพุ่งทะยานราวกับเงาที่มองไม่เห็นพุ่งตรงไปยังอัวเจ๋า ยามฟ้าสางกองทัพของโจโฉก็ปรากฏตัวณคลังเสบียงที่อัวเจ๋า ชุนยวีชังและทหารองครักษ์จำนวนน้อยตกใจอย่างรุนแรงเมื่อเห็นศัตรูประชิดค่ายเสบียงถูกโจมตีอย่างฉับพลันและรุนแรงจนตั้งตัวไม่ติด โจโฉไม่ต้องการสมบัติใดๆ เขาต้องการเพียงสิ่งเดียว การทำลาย ทหารของโจโฉจุดไฟเผาเสบียงอาหารมหาศาล เมล็ดพืชและธัญพืชที่สะสมมานานหลายเดือน ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นกองเถ้าถ่านในพริบตา เปลวเพลิงลุกโชนสู่ท้องฟ้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดของความได้เปรียบของอ้วนเสี้ยว ในค่ายกัวต่ออ้วนเสี้ยวได้รับรายงานที่น่าตื่นตระหนกสองชิ้นเกือบจะพร้อมกัน โจโฉโจมตีอัวเจ๋าเสบียงกำลังถูกเผา ค่ายโจโฉที่กัวต่ออ่อนแอลงอย่างมาก โจมตีตอนนี้เราจะทำลายมันได้ ด้วยความลำพองใจและไม่เห็นความสำคัญของเสบียงอ้วนเสี้ยวตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เขาเลือกส่งทัพใหญ่ออกไปโจมตีค่ายหลักของโจโฉที่กัวต๋อ แทนที่จะรีบส่งทหารไปดับไฟที่อัวเจ๋าอ้วนเซียวเชื่อว่าหากทำลายโจโฉได้เสบียงจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป การตัดสินใจนี้ทำให้การป้องกันอัวเจ๋าถูกทอดทิ้งโดยสิ้นเชิงและเปลวเพลิงก็เผาผลาญหัวใจของกองทัพอ้วนเสี้ยวจนหมดสิ้น เมื่อข่าวความพินาศของคลังเสบียงแผ่ขยายไปยังทัพใหญ่ของอ้วนเสี้ยวที่กัวต๋อทุกอย่างก็พังทลาย ทหารนับแสนที่ถูกล้อมไว้เริ่มตื่นตระหนก พวกเขาไร้อาหารไร้ขวัญกำลังใจความภักดีที่มีต่ออ้วนเสี้ยวหมดสิ้นไปกองทัพแตกออกเป็นเสี่ยงๆทหารหลายคนหนีตายบางส่วนยอมจำนนต่อโจโฉอย่างง่ายดายอ้วนเสี้ยวไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ที่โกลาหลได้อีกต่อไปเขาต้องละทิ้งอาวุธเสื้อเกราะและสัมภาระทั้งหมดไว้เบื้องหลังล่าถอยกลับไปยังกิจิ๋วด้วยความอัปยศโดยมีทหารติดตามเหลืออยู่เพียงไม่กี่ร้อยนายจากกองทัพนับแสนชัยชนะที่กัวต่อโจโฉได้พิสูจน์แล้วว่าความกล้าหาญความเด็ดขาดและยุทธศาสตร์ที่ฉลาดกว่า สามารถเอาชนะ